สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับหมายแม่น้ำปราจีนนะครับผม วันนี้มาเปิดพุ่มใหม่มาวันนี้นบอมก็พาออกนะครับแต่เขาไปนู่นแล้วเขาไปอีกพุ่มหนึ่งผมก็ มาอีกพุ่มหนึ่งเดี๋ยวตามขึ้นไปดูครับข้างบนครับผม ไป วันนี้ก็มากับยกจริงแล้วก็ สายพีนะครับเป็นสายร้อยห้าสิบครับ เพราะว่าเขาพุ่มต้องเผื่อปลาใหญ่ไว้อย่างเดียว เอาไง
ย้ายไปสองกอนู้นดีกว่า
ย้ายนู่นใช่ไหม
น้ำลึกหน่อย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมีที่มีทางลงเปล่าวะ เฮีย หายเลยงามไส้เอ้ย โดนไหม ฮัลโหล
เจอป่ะ
เจอน่าจะยิงไม่โดนว่ะ
ใหญ่ไหม
พอสมควร
นี่พอสมควรแล้วผมนี่ยิงไอ้โดนเหน่งๆแล้วแม่งยิงไม่โดนน่ะสลับไม้
เนี่ยกดต่ำไม่พอแม่งไม่น่าโดนว่ะน่าจะล็อกติดด้วยเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ติดไม้อยู่เนี่ยแล้วไม่ดิ้นเนี่ย
เออเอาล่ามไว้ก่อนพี่
เออเออเออ โดนไม่รู้ น่าจะโดนแล้วมั้ง โอ้ยโดนนี่หว่าอ๋อโดนเว้ยโดนเว้ย โดนเว้ยโดนเว้ยมันก็ไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยโดนเว้ยโดนเว้ย ติดแล้วครับ กอไผ่แล้วครับติดแล้วครับอ้าวทำไงละกูทีนี้ ติดกอไผ่น้ำหมุนติ้วติ้วอยู่นั่น
เหรอ
ช่วยเอาปลาขึ้นหน่อย
สรุปอยู่ใช่ไหมตัวนั้นน่ะ
เออยิงใหม่อีกทีเนี่ยเนี่ยติดไม่ไม่ไผ่กึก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 เนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
ก็ตอนนี้ไม่เห็นตัวว่ะแต่ว่าน่าจะพอสมควรน่าจะไซส์สามโลได้
ถูกไหมล่ะ
เออน่ะยังอยู่น่ะน่ะ
พุ่มสะเทือน
สายเรื่องเรื่องมันสายมันสายร้อยยี่ด้วยไง
อ๋อ
สายร้อยห้ายิงไม่โดนนี่ใต้กอไผ่นี่ มาแล้วครับน้าบอมมาช่วยแล้ว
ขาวโพลนเลยนี่หว่า เจ็ดเบลเลอร์เลย แล้วตัวปลาล่ะฮัลโหล อุ้ยใหญ่นี่หว่า ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กับสามโลอ่ะเออ
เกิน
<laughs>
เผลอเกิน ผมจับตัวปลาได้แล้วเดี๋ยวเพิ่งไงพี่ปล่อยสายไป
อ่าปล่อยแล้ว มาแล้วครับบอมมาขึ้นมาแล้วครับ เออได้แล้วเว้ย ไปไปก็ไป
เนี่ยกอเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ไปไปย้ายครับผม แตกแล้วตรงนี้ ไปครับน้าบอมก็มาส่งละ อีกพุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราไปอีกพุ่ม น่าจะเป็นชะโด นะชะโดแน่ น่าจะเป็นชะโดไม่น่าจะใช่ปลาแรด ก็ไม่แน่เรามองไม่เห็นตัวมัน เสียงบอมมาแล้วครับไป เอ้ย ไป กลับบ้านกันครับ ได้ตัวหนึ่งเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่วันของเรา
ไม่ใช่ว่า
ยิงสามทีไม่ได้สักตัว
<laughs> ไปไป กลับบ้าน ไหนวะ โอ้
ปลา
ไม่ครับโอ้โหกำนับ น่าจะไซส์สี่ได้เนาะ
ประมาณนั้น
แดงอยู่เนื้อแดงอยู่เว้ย กลับบ้านครับผม เอาแล้วถึงบ้านแล้วนี่ครับผมผลงานโอ้โห น่าจะสักสี่โลได้ เอา โน่น
แห้วครับ
นี่คนนำพา ต้องขอบคุณนะบอมเขานะครับผมวันนี้ พาออกหมาย อ่ะ ลอยครับเอาเอาปลาขึ้นแล้วนะเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ปลานะบอม
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวหลังได้ออกใหม่ ไปครับผมผมยังต้องปิดคลิปปลา ตัวหนึ่งเนี่ยครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานดมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม